ตรงนี้ตำหนักพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ วัดสว่างอารมณ์ค่ะ ก็กลางวันก็จะมีตลาดชุมชน มีโบสถ์อยู่ตรงนู้นนะคะ ส่วนด้านนี้ ก็จะทำบุญลงศพพลิกชะตาชีวิตนะคะ ไหว้พระรูโอ้โหแปดทิศ เนี่ยตรงนี้นะคะ เคยมานะคะน้องก็พามาแต่ว่ามาเฉพาะตอนกลางคืนก็จะแวะไปอีกที่หนึ่งคือไปตรงนั้นเหมือนไปขอพรแล้วก็ไปจับเลขโชคลาภนะคะไม่เคยเดินมาตรงถึงตรงนี้ มาดูกันตรงนี้ก่อนนะคะด้านนอกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีชุดบูชาพระราหู ดอกไม้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ พระราหู ท้าวหิรัญพนาสูร บูชาสุริยันจันทรา นี่เป็นด้านหนังด้านในนะคะที่เข้าไป นครปฐมเองนะคะ
ขอโชคลาภขอการงานครับผม ขอไหมขอโชคลาภขอการงานพี่บอกได้นะ ขอขอการงานพี่บอกได้ขอโชคลาภวันนี้วันรวยนะ โอ้พอลูกขอการงานก็บอกพี่บอกได้
ขอการงานเหรอคะ
ครับผม
อ่าตรงนี้ให้พี่เขาแนะนำไม่เคยมานะจ๊ะ
จับสองมือครับจับพี่บอกเลย จับสองมือขอโชคลาภขอการงานตีตัวครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะลองทำพิธีขอโชคลาภนะคะพรุ่งนี้หวยออกแล้วมาดูกันนะคะจะถูกหวยไหมเลยจะบอกให้นะคะ อ่าวัดสว่างอารมณ์นะคะตรงนี้นะคะ ตรงจุดบูชาพระราหูอันนี้คือองค์อะไรพี่ขา
อันนี้สีโทนุไม่ยาตุมาขอโชคลาภขอการงานได้
แม่ย่าแม่ย่ากุสุมา
อันนี้สีโทนุไม่ยาตุมาขอโชคลาภ
อ๋อแม่ย่าปทุมมาอ๋อพ่อปู่ศรีสุโธ
จับที่บอกครับขอการงานได้
นะคะ และแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ อันนี้คือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
นุไม่ยาตุมาขอโชคลาภ
เอ่อก็ให้เราเอามือจับสองมือเอ่อเอาเอาสตางค์ใส่ไว้ในมือก่อนนะคะแล้วก็จับบ่วงสองสองข้างสองมือเลยเอาหน้าผากจดที่ ตรงเศียรพญานาคราชตรงนี้นะคะแล้วก็ขอโชคลาภไป ส่วนแม่ย่าศรีปทุมมาเราก็ไปเกาะที่ลูกแก้วที่มือท่านนะคะสองมือเหมือนกัน แล้วก็ขอโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเข้ามาด้านในนะคะ ข้างหลังจะเป็นพ่อปู่ฤาษีโอ้โหหลายหลายหลายปางปางนี้ก็ไม่เคยเห็นนะคะ น่าจะมีสีหน้า แล้วก็น่าจะพันมือประมาณนั้น สวยงามนะคะ อันนี้มาเขย่าติ้วขอพรองค์หน้าพระราหูได้ค่ะ
นะครับของวัดสว่างอารมณ์ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะปลุกเสกด้วยตัวท่านเองเลยนะครับอยากจะให้ลูกศิษย์